โอ้ยตอละเข
주사위 던질 순서를 정합니다.
้ ตอละเข้ ดูนะครับผมว่าเรามาเจอกับใคร
두 번째 차례네요.
ตอระเข้เวลากินเหยื่อมาหลั่งน้ำตา นะลองหลบลิขสิทธิ์นะครับผม มาดูกันดีกว่าว่าน้องตอระเข้นั้นจะมีความสามารถอะไรกันบ้าง ถ้าเกิดว่าตัวละครใหม่ขนาดนั้นยังสู้น้องดงฮูกของเราไม่ได้นะครับผมลุงก็คิดว่าเราก็ไม่น่าควรหาเขามาอยู่ในคลังของเรานะครับ
지역을 선택하세요.
ไม่ทำอะไรเลยเหรอ เฮ้ยทำไมน้องตอระเข้ไม่ทำอะไรเลย ปิ้วเรียบร้อย เอ๊ะ
특수공격 도착.
เอ๊ะผมคิดว่ามันแปลกๆทำไมผมถึงไม่ สามารถ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน เอ้ยหมอกมาหมอกเสกได้ยังไงครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมเพิ่งเจอเขาครั้งแรก เขาก็ซื้อเมื่อหมดไปละ
랜드마크 건설.
ความสามารถอะไรจะไม่ออกเลยเหรอ แม้กระทั่งความสามารถ
12.
ในการ เสกพื้นที่น้ำกระเซ็น อ๋อออกละโอเค ปึ๊บ9 7น้ำกระเซ็นมา กด ก่อสร้างด้วยปาระเบิดใส่ฉันอีก ไม่มีนกอีก อย่าบอกนะว่าเสกนกไม่ได้เพราะว่าพื้นที่หมอก
방어 카드를 사용할까요?
ฮะ
방어 카드 사 용.
แค่ก่อสร้างก็ขโมยเงินแล้วเหรอ
My turn.
ฮะ เกินไปเปล่า เกินไปว่าเต็งแค่เต็งก่อสร้างเต็งก็ขโมยเงินแล้วเหรอ ว้าว เหมือนกับว่าความสามารถในการเสก นก
방어 카 드를 사용 할까요?
ของผม ก็จะไม่ออกเหมือนกันนะ
My turn.
ซื้อต่อก็ไม่ได้ด้วย หรือเปล่า แปลกจัง
12.
โอ้ติด ดอกกุหลาบด้วย โอ้โห เดี๋ยวก่อนทำไมมีแต่เรื่องเนี่ย
9. 호출 카드. 카드를 보관합니 다.
แล้วก็ วาร์ปมาตรงนี้ เพราะว่าป้ายสีไม่ได้อยู่แล้วไง แต่เราก็โจมตีเขาไม่ได้เพราะว่าเรามีการโจมตีแค่นกอย่างเดียว ตอนนี้คือปัญหาสุดๆ ในวันนี้เรื่องเธอมี ปุ๊บปุ๊บก่อสร้าง เฮ้ยแบบนี้มันฆ่าตัวละครที่เรียกอัญเชิญทุกตัวเลยนะเนี่ย เกินปุยมุย เกินปุย แล้วเมืองก็แพงด้วยแค่ก่อสร้างก็ขโมยเงินเราแล้วอ่ะ เนี่ยนกไม่ติดจริงๆด้วยครับ โดยรอดไม่ได้ด้วย
포충 카드. 카드를 보관합니다. My turn.
นกไม่ติดอ่ะ นกไม่ติดอ่ะ นกอยู่ข้างพี่ตาไม่ติด
12. My turn. 랜드마크 건설.
นกไม่ติด แม่งโคตรโหด การทุกอย่างแล้วจะชนะยังไงเนี่ย โจมตีก็ไม่ได้ เสกนกก็ไม่ได้ พ่นไฟใส่อีกเฮ้ยหรือว่ามันไม่ใช่ตอละเข้ มันคือ มันคือกอซิลล่าเปล่า เหมือนแค่รอวันตายอ่ะ โหดเกิน โอ้ย ไม่ต้องก็ได้เนาะ และไอ้หมอกมันจะหายไปกี่โมง ทำไมหมอกมันไม่หายไปสักที แล้วก่อสร้างก็ไม่ได้ก่อสร้างก็ติดไอ้ความสามารถของตัวละครชื่ออะไรเนี่ย 7ผมต้องโจมตีเขาโดยการดูดดึงบัตรเชิญปาร์ตี้ เท่านั้นเหรอ เพราะความสามารถเริ่ม turn ไม่ติดติดหมอก ดีนะเนี่ยมันไม่ฆ่าผม จะเหลือแล้ว กันได้จ้า เฮ้ยเดี๋ยว ป้องกันการป้ายสีด้วยเหรอ ของอ๋อป้องกันการป้ายสีของโดรนหรือเปล่า อ๋ออย่าลืมนะครับผมมันมีจี้อีกเยอะแยะ มันจะตายแล้วล่ะกดกู้ให้ดูหน่อย 360,000 ก็สบายไม่เป็นอะไร เฮ้ยดูมันทำหน้าดิ เบลมากมั้ง จะตายอยู่แล้วเนี่ย
를 보관합니다. My turn.
ยังไงซะ เขาชนะเราได้ เพราะว่าเราให้เขาชนะ เขาไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นจำไว้ซะด้วยบาร์บีคอน
랜드
อุตส่าห์ให้ชนะนะ เนี่ยเราเก่งไหมเก่งเนาะ โดนไปอีก 390,000 นะครับผม ทองฉัน